ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึก ไม่ใช่แค่เสียงจากภายนอก แต่เป็นเสียงในหัวของเรา เสียงแห่งความคาดหวัง ความกังวล การเปรียบเทียบ และการกระทบกระทั่ง เราต่างแสวงหาความสงบ แต่บ่อยครั้งยิ่งวิ่งหา มันก็ยิ่งห่างไกล สวัสดีครับ และนี่คือพุทธศาลา พื้นที่ที่เราจะมาเปิดอีกด้านของสิ่งที่คุ้นเคย ในโลกแห่งธรรมะ วันนี้เราจะพูดถึงความสงบในระดับที่ลึกที่สุด ผ่านชีวิตของภิกษุรูปหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องให้เป็นเลิศในด้านอรณวิหารี หรือผู้มีปกติอยู่ด้วยธรรมอันไม่มีกิเลส หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายขึ้น คือผู้ที่อยู่อย่างไร้การกระทบกระทั่ง และท่านยังเป็นเลิศด้านทักขิไณย คือผู้ควรแก่ทักษิณาทานที่สุด ท่านคือพระสุภูติ เรามักนึกภาพว่าคนจะเข้าถึงความสงบขั้นสูงสุดได้ ต้องเป็นคนที่เกิดมาอาภัพ หรือเป็นนักสู้ที่ผ่านสนามรบมาโชกโชน แต่สำหรับพระสุภูติ เรื่องราวมันกลับตรงกันข้าม ท่านเกิดในตระกูลมหาเศรษฐีแห่งกรุงสาวัตถี พูดง่ายๆ คือ ท่านมีทุกอย่างที่โลกนี้จะมอบให้ได้ ทั้งทรัพย์สมบัติ บริวาร และสถานะทางสังคม ชีวิตของท่านควรจะเต็มไปด้วยการยึดถือในสิ่งที่มี แต่จุดเปลี่ยนอยู่ที่การได้พบพระพุทธเจ้าครับ เมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างวัดพระเชตวัน ท่านและคนในตระกูลก็ได้ไปฟังธรรม และขณะที่คนอื่นอาจเห็นโอกาสในการทำบุญเพื่อต่อยอดความมั่งคั่ง หรือเพื่อชื่อเสียง สุภูติกุมารกลับมองเห็นความว่างเปล่าของสิ่งที่ทุกคนกำลังไล่ล่า ท่านเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่กองอยู่ตรงหน้า มันคือเชื้อเพลิงชั้นดีของความขัดแย้ง คือที่มาของความกังวล และท่านตัดสินใจทิ้งมันทั้งหมด ท่านเลือกสละชีวิตฆราวาสที่หรูหรา เพื่อออกบวชแสวงหาความสงบที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่ความสงบที่ซื้อได้ด้วยเงิน การตัดสินใจออกบวชของท่านไม่ใช่แค่การหนีจากความวุ่นวายในบ้านนะครับ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความวุ่นวายที่แท้จริง นั่นคือกิเลสในใจ เมื่อท่านบวชแล้ว ท่านไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การแสดงฤทธิเดชหรือการเป็นที่รู้จัก แต่ท่านมุ่งไปที่การขัดเกลาจิตใจอย่างเงียบเชียบและจริงจัง เป้าหมายของท่านคือสิ่งที่เรียกว่า อรณวิหาร คำนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ อาระแปลว่า ไม่มีกิเลส ไม่มีข้าศึก ไม่มีการกระทบกระทั่ง ส่วนวิหาร แปลว่าการอยู่ หรือที่อยู่ ดังนั้น อรณวิหารี จึงหมายถึงผู้ที่มีปกติอยู่อย่างไม่กระทบกระทั่งกับอะไรเลย คำถามคือ มันเป็นไปได้ยังไง ในโลกที่เราต้องเจอผู้คน ความคิดเห็น และเหตุการณ์ที่ไม่ถูกใจเราตลอดเวลา การไม่กระทบกระทั่ง มันดูเหมือนเป็นอุดมคติที่ไกลเกินจริง แต่สำหรับพระสุภูติ นี่ไม่ใช่อุดมคติ แต่คือการปฏิบัติครับ ท่านไม่ได้พยายามเปลี่ยนโลกภายนอกให้มาถูกใจท่าน แต่ท่านเปลี่ยนแปลงวิธีที่จิตใจของท่านตอบสนองต่อโลก ท่านฝึกฝนการเจริญเมตตาอย่างเข้มข้น จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจ ท่านไม่ได้แค่รู้สึกดีกับคนที่ดีกับท่าน แต่ท่านแผ่เมตตาไปทั่ว โดยไม่มีข้อยกเว้น ท่านมองเห็นทุกคนเป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ตัวตนที่น่ายินดีหรือน่ารังเกียจ ความพิเศษในการปฏิบัติของพระสุภูติที่ถูกบันทึกไว้ในอรรถกถาคือ กิจวัตรก่อนที่ท่านจะออกบิณฑบาตครับ ในขณะที่ภิกษุทั่วไปอาจจะพิจารณาจีวร หรือเตรียมบาตร แต่สิ่งที่พระสุภูติทำคือท่านจะเข้าเมตตาฌานก่อนทุกเช้า ท่านจะแผ่กระแสแห่งความปรารถนาดีไปยังทุกครัวเรือนในหมู่บ้านที่ท่านตั้งใจจะไปโปรด ลองนึกภาพตามนะครับ ท่านไม่ได้แค่เดินไปรับอาหาร แต่ท่านกำลังชำระล้างพื้นที่นั้นด้วยพลังแห่งความเมตตาก่อนที่ท่านจะไปถึง ท่านทำสิ่งนี้โดยไม่หวังผลตอบแทน ท่านไม่ได้ทำเพื่อให้คนใส่บาตรเยอะขึ้น แต่ท่านทำเพราะนี่คือปกติของท่าน คือการให้ความสงบสุขแก่สรรพสัตว์ก่อนที่จะรับปัจจัยสี่เสียอีก นี่คือความหมายที่ลึกซึ้งของอรณวิหารีครับ มันไม่ใช่แค่การไม่โกรธเมื่อมีคนมาด่า แต่คือการที่ในใจไม่มีเชื้อของความโกรธหลงเหลืออยู่เลย ไม่มีการแบ่งแยกเรากับเขา ไม่มีพวกที่เรารักหรือศัตรูที่เราเกลียด เมื่อท่านออกบิณฑบาตท่านจึงเป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์จริงๆ ผู้คนในยุคนั้นกล่าวกันว่า บ้านไหนที่พระสุภูติไปยืนโปรด แม้แต่คนที่กำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง ก็ยังต้องหยุดชะงักและรู้สึกเย็นลงอย่างน่าประหลาดใจ นี่คือพลังของความสงบที่แผ่ออกมาอย่างแท้จริง พลังแห่งความเมตตาที่เย็นยะเยือกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆครับ มันมีรากฐานที่ลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งก็คือปัญญาที่พระสุภูติท่านเข้าใจอย่างถ่องแท้ นั่นคือเรื่องสุญญตาหรือความว่างเปล่า ในพระสูตรหลายแห่ง โดยเฉพาะในคัมภีร์ฝ่ายมหายาน พระสุภูติได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในการอธิบายเรื่องความว่างเปล่านี้อย่างยิ่ง ทำไมความว่างเปล่าถึงเชื่อมโยงกับการไม่กระทบกระทั่ง ก็เพราะว่าความขัดแย้งทั้งหมดในโลกนี้มันเริ่มต้นจากการยึดมั่นว่ามีตัวเราและของเราครับ เราโกรธเพราะมีคนมาทำอะไรเรา เราเสียใจเพราะเราไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เราอิจฉาเพราะเขามีมากกว่าเรา ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราสร้างกำแพงของตัวตนขึ้นมาปกป้องตัวเอง และกำแพงนี้เองที่มันกระทบกระทั่งกับกำแพงของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แต่พระสุภูติท่านมองทะลุกำแพงนี้ไปครับ ท่านเห็นว่าตัวเราที่เรายึดถือนักหนานั้น แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงการประกอบกันของขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มันไม่มีแก่นอะไรที่คงทนถาวรเลย เมื่อท่านเห็นความว่างจากตัวตน คำถามคือ แล้วจะมีใครไปกระทบกระทั่งกับใครล่ะครับ เมื่อไม่มีเราให้ปกป้อง ความขัดแย้งทั้งหมดมันก็จบลงที่ตรงนั้นเอง นี่คือสุดยอดของอารณวิหารี คือการอยู่อย่างสงบ เพราะเข้าใจความจริงว่ามันไม่มีอะไรให้ขัดแย้งตั้งแต่แรก เมื่อเข้าใจสุญญตา จิตของท่านจึงกลายเป็นอัปปมาณะ คือไร้ประมาณ หาขอบเขตไม่ได้ มันไม่ถูกจำกัดด้วยความรักหรือความชังอีกต่อไป ผลลัพธ์ที่ตามมาคือความนิ่ง ความสงบเย็นในระดับที่คนทั่วไปนึกไม่ถึง มีเรื่องเล่าว่า แม้แต่เวลาที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่ท่าน ท่านก็ไม่ได้แสดงอาการปลื้มปีติจนตัวลอยเหมือนคนอื่น หรือแสดงอาการเศร้าเมื่อได้ฟังเรื่องที่น่าสลดใจ บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมท่านดูเฉยชาจัง แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ความเฉยชาแบบไม่รู้สึก แต่มันคือความไม่ยึดติดครับ ท่านรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่จิตของท่านไม่กระเพื่อมไปตามอารมณ์เหล่านั้น ท่านไม่จำเป็นต้องแสดงความยินดี เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าท่านยินดี และท่านก็ไม่จำเป็นต้องเก็บความเสียใจไว้ เพราะมันไม่มีตัวเราที่จะไปรับเอาความเสียใจนั้นมาเป็นของเรา มีครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ยกย่องท่านว่าเป็นเลิศด้านอรณวิหารี ถ้าเป็นเราได้ยินแบบนี้คงยิ้มแก้มปริไปสามวันเจ็ดวันใช่ไหมครับ แต่สำหรับพระสุภูติคำสรรเสริญนั้นก็เป็นเพียงเสียงที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป เหมือนเสียงลมที่พัดใบไม้ มันไม่สามารถทำให้จิตที่ว่างและนิ่งของท่านหวั่นไหวได้เลย นี่คือสภาวะที่อยู่เหนือคำชมและคำด่าโดยสิ้นเชิง และด้วยคุณธรรมภายในที่บริสุทธิ์ผุดผ่องถึงขีดสุดนี้เองครับ มันจึงนำมาสู่คุณสมบัติอันโดดเด่นประการที่สองที่พระพุทธเจ้าทรงรับรอง นั่นคือความเป็นเลิศด้านทักขิไณย ทักขิไณยบุคคล แปลว่า บุคคลผู้ควรแก่ทักษิณาทาน หรือผู้ที่ควรค่าแก่การรับของถวายที่สุด คำถามคือ ทำไมต้องเป็นพระสุภูติ ในเมื่อพระอรหันต์ทุกรูปก็บริสุทธิ์เหมือนกันหมด คำตอบนี้ลึกซึ้งมากครับ เนื้อนาบุญก็เหมือนกับผืนนาครับ ถ้าเราหว่านเมล็ดข้าวลงในนาที่อุดมสมบูรณ์ ไม่มีวัชพืช น้ำดีดินดี ผลผลิตที่ได้ย่อมงอกงามไพบูลย์ฉันใด การถวายทานแก่ผู้ที่มีคุณธรรมสูง ก็ย่อมให้ผลบุญที่ไพบูลย์ฉันนั้น พระอรหันต์ทุกรูปคือเนื้อนาบุญที่ดี แต่พระสุภูติท่านคือเนื้อนาบุญชั้นเลิศ เพราะท่านไม่เพียงแต่บริสุทธิ์จากกิเลสเท่านั้น แต่ท่านยังเป็นเลิศในการไม่กระทบกระทั่งอีกด้วย จิตของท่านนิ่งและว่างอย่างสมบูรณ์แบบ มันจึงเป็นผืนนาที่ปราศจากวัชพืชแห่งความยึดมั่นถือมั่นใดๆโดยสิ้นเชิง การถวายทานแก่ท่านจึงเป็นการหว่านเมล็ดลงในผืนนาที่บริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เรื่องราวที่ยืนยันความเป็นเลิศด้านทักขิไณยของท่านได้ชัดเจนที่สุด คือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์ที่เราคุ้นเคยกันดีครับ เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง พระสุภูธิท่านกำลังนั่งเข้านิโรธสมาบัติ คือการดับสัญญาและเวทนาอยู่ที่โคนไม้แห่งหนึ่ง นี่คือสภาวะที่จิตดับสนิท แม้แต่ลมหายใจก็หยุดไปชั่วขณะ เป็นสภาวะที่สงบที่สุดเท่าที่สิ่งมีชีวิตเป็นได้ ในขณะนั้นเอง ท้าวสักกะที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำมหาทานกับเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมที่สุดในโลกมนุษย์ เมื่อท่านตรวจดูด้วยทิพยเนตรก็เห็นพระสุภูธิกำลังนั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่ ท่านจึงคิดว่านี่คือโอกาสทองของเรา ท้าวสักกะจึงจำแลงกายเป็นชายชรายากจน ถือถาดอาหารทิพย์ซึ่งบางตำราก็ว่าเป็นข้าวตาก ลงมายืนรออยู่ใกล้ๆที่พระสุภูธิจะออกจากสมาบัติ พอพระสุภูธิถอนออกจากสมาบัติในเวลาที่กำหนด ท่านก็เห็นชายชราคนนั้นยืนรออยู่ จึงเปิดบาตรรับบิณฑบาตตามปกติ ชายชราคนนั้นก็บรรจงใส่บาตรด้วยความปีติยินดีอย่างยิ่ง ทันทีที่อาหารนั้นตกลงในบาตร กลิ่นหอมของอาหารทิพย์ก็ฟุ้งกระจายไปทั่ว พระสุภูธิท่านทราบได้ทันทีด้วยญาณว่า นี่ไม่ใช่อาหารธรรมดา และชายชราคนนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดา เมื่อท่านทราบว่าผู้ที่มาถวายคือท้าวสักกะ ท่านจึงกล่าวตักเตือนเล็กน้อยว่า ท่านทำสิ่งที่ไม่สมควร การจำแลงกายมาเช่นนี้เป็นการแย่งชิงบุญของคนยากคนจน แต่ท้าวสักกะก็ตอบว่า แม้แต่ตัวท่านเองซึ่งเป็นถึงราชาแห่งเทวดา ก็ยังยากจนในเรื่องของบุญกุศล และปรารถนาจะได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญอันเลิศเช่นท่าน ความมหัศจรรย์ของทานครั้งนี้มันไม่ได้อยู่ที่ของที่ถวายหรือผู้ถวายเท่านั้นนะครับ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ผู้รับ คือพระสุภูติ พระพุทธเจ้าได้ตรัสอธิบายในภายหลังว่า การถวายทานครั้งนี้มีอานิสงส์มหาศาล เพราะมันประกอบด้วยความบริสุทธิ์สามส่วน หรือไตรวิสุทธิ์ที่หาได้ยากยิ่ง ประการแรกคือผู้รับบริสุทธิ์ ซึ่งก็คือพระสุภูติ ท่านเป็นพระอรหันต์ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ เป็นสภาวะที่จิตบริสุทธิ์จากกิเลสอย่างถึงที่สุด ประการที่สองคือ เจตนาของผู้ถวายบริสุทธิ์ ท้าวสักกะมีศรัทธาอย่างแรงกล้า ปรารถนาจะทำบุญจริงๆ และประการที่สามคือ ของที่ถวายก็บริสุทธิ์ได้มาโดยชอบธรรม แต่สิ่งที่ทำให้ท่านเลิศกว่าคนอื่น คือความสมบูรณ์แบบของผู้รับครับ ท่านไม่ยินดีไม่ยึดติดในทานนั้นเลย ท่านรับมาเพียงเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป ไม่ได้มีตัวตนที่จะไปดีใจว่าได้ของทิพย์ นี่คือความหมายที่แท้จริงของทักขิไณย คือผู้ที่ทำให้ทานนั้นเกิดผลสูงสุดด้วยความว่างเปล่าของผู้รับนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดของพระสุภูติ ตั้งแต่การเป็นเศรษฐีผู้สละทุกสิ่ง สู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญในความว่าง สุญญตา ผู้บรรลุความสงบที่แท้จริง อรณวิหารี และกลายเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ทักขิไณย มันทิ้งมรดกอะไรไว้ให้เราในยุคนี้บ้าง ในยุคที่โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยการกระทบกระทั่ง เราถูกยั่วยุให้โกรธ ให้เกลียด ให้เปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา อรณวิหารีของพระสุภูติ คือคำตอบที่ทรงพลังที่สุดครับ มันสอนให้เรากลับมามองที่ใจของเราเอง แทนที่จะพยายามไปแก้ไขคอมเมนต์ของคนอื่น เราจะฝึกไม่ยึดติดกับตัวตนในโลกออนไลน์นั้นได้อย่างไร เราจะแผ่เมตตาให้กับคนที่เห็นต่างจากเรา แทนที่จะสาดถ้อยคำเกลียดชังใส่กันได้หรือไม่ ในยุคที่เราบริโภคทุกอย่างอย่างตะกละตะกลาม ทักขิไณยก็ท้าทายเราครับ ว่าเราควรค่ากับสิ่งที่เรารับมาหรือไม่ ไม่ใช่แค่ข้าวปลาอาหาร แต่คือข้อมูล ข่าวสาร หรือแม้แต่ความไว้วางใจจากคนอื่น และในทางกลับกัน เมื่อเราให้ไม่ว่าจะเป็นการบริจาค การทำงานอาสาสมัคร หรือแม้แต่การให้กำลังใจ เราให้ด้วยจิตที่ว่างจากการคาดหวังผลตอบแทน เหมือนที่พระสุภูติรับด้วยจิตที่ว่างจากการยึดถือหรือเปล่า มรดกของพระสุภูติจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในอดีต แต่คือคู่มือปฏิบัติเพื่อความสงบเย็นท่ามกลางโลกที่ร้อนรุ่มใบนี้ คือการค้นพบว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไม่มีศัตรู แต่อยู่ที่การไม่มีตัวตนที่จะไปเป็นศัตรูกับใคร สวัสดีครับ หากคุณอยากติดตามเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามพุทธศาลาเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป กดไลค์หากคุณชอบมุมมองการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่อยากเห็นอีกด้านของความจริงเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา พบกันใหม่ตอนหน้าในพุทธศาลานะครับ สวัสดีครับ